หนึ่ง อัดแล้ว
บ่
อ่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีครับอาจารย์
คร
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ับขอสวัสดีพี่แอดมินทุกท่านครับผมและ
สวัสดีครับ
FC ทุกท่านครับผม
ครับผม เป็นไดงวดบางหนึ่งได้เฮา
โอ้รับทรัพย์ก้อนโตคือเก่าครับผมรับทรัพย์ก้อนโต
งวดบางหนึ่งหมานบ่งวดบางหนึ่ง
ตัว รัฐบาลไทยเฮา
งวดบางหนึ่งหมานบ่
กับตัวผมไม่ได้ครับผม มีแต่ คนรอบข้างคือ FC เฮานี่แหละรับทรัพย์
โอ้ โอ้
ตัวผมเองบ่ได้
<coughs>
คือ ผมปูบ่ให้ลงทุนหลาย
ครับ
ปูบอกบ่ให้ลงทุนหลายเฮาเป็น ผู้ให้แนวทาง
ครับ
ปูก็เลยบ่ให้ลงทุน
โอ
ปูด้อนปูตาก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดี
ครับ
ปูซี่ปะขาวเฮาก็ดีวัดกุดแฮเฮาก็ดี
ครับ ครับ
เพิ่นบ่ให้เฮาลงทุนหลาย
อืม
เพราะว่าเฮาเป็นผู้ให้แนวทาง FC เฮาไปลงทุนพร้อมจะรับทรัพย์ก่อนตัวงวดวันที่2พฤษภาคมปี2565นี่
ครับ
รับตาถือซื้อก็ถือบ่รับตายิบก็ถือ
โอ้
ตัวเลขมงคลที่ผมจะให้งวดวันที่ 2ถูกต้องครับผม
งวดเนี่ย ปาโทปานั่นตัวนี้แหม
ครับ ผมให้คลิปล่าสุด งวดก่อนงวดวันที่16เมษา
ครับ
ผมให้257 257
257
ไปออก58
258
ครับผม
โอ้ มันสุยแต้มหนึ่งนะโอ้
ครับผมคลิปล่าสุด
ยแต่เสียดายคักแน่แท้ เนาะ
กันมีบุญก็ต้องมีกรรมครับผม มีบุญก็ต้องมีกรรมมันคู่กันเหมือนกัน
แม่นมันของคู่กันเนาะ อืม
แต่ว่างวดนี้ FC เฮา ดีใจไว้โลดรับทรัพย์แน่นอนงวดนี้
ดีใจไปเลย
12ล้าน30ล้านรัฐบาลได้เฮาสุด2ใบ12ล้าน
โอ
สุด 30สุด5ใบก็30ล้าน
้ ครับผม
มันถึงเวลา FC เฮาจะได้แล้วรับทรัพย์ก่อนโตเลย
มัน ถึงเวลาแล้ว
ถูกต้องครับถึงเวลาแล้ว
โอ
ถึงเวลาที่สิรวยแล้ว
้
ถึงครับผม รับตา หยิบเอาก็ได้ลอตเตอรี่บ่รับตาก็ได้
ถือรถ
อืม
ได้ถึงเวลาแล้ว
รับตาซื้อกระถือก
ครับผม
งวดนี่
แน่นอนครับผมวันที่ 2วันที่2วันที่2ตรงกับวัน
ปาดโต
จันทร์นั่นว่าครับผมงวด
แมน
ตรงกับวันจันทร์วันจันทร์คือเลขประจำวันกับมา2คือเรา
ครับครับ ครับ โอ
คือ้ให้2คือเรา
ครับ
เวลาดีก็คือ4ก็คือวันพุธ
ครับ
ครับ
เวลาดีกับวันพุธคือ4 4บ่มาโดนงวดนี้จะมาได้ครับผม
ครับ งวดเนี่ย
วันนี้สิมาแม่นบ่
งวดนี้ตัวเลขมงคลจะมี4บนล่างมาแน่นอน4 สำนักใดอาจารย์ใดให้บ่มี4ก็
ครับ อืม
แล้วแต่สำนักของเพิ่นแต่ว่าของอศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทยงบหน่อยรัฐบาลไทยงวดวันที่2พฤษภาคมนี้
จบเลย ครับ
วันที่1วันแรงงาน งวดมี4แน่นอนครับผม
ครับ ให้ว่าเด่นตัวเดียวมานี่เด่น4เลยบ่
วิ่ง2กับ4ได้ครับผม
วิ่ง2กับ4ได้ โอ
ครับผม้
นี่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 น่าสนใจ
บวกบนล่าง เพื่อ
ครับ
บนอาจจะเป็น2ล่างอาจจะมีเลข4
ครับ โอ
แต่ว่าผมจะจับชุดให้
้
FC เข้าไปลงทุนง่ายๆ
ครับ
หยิบเลยเจอแล้วเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเฮาแล้วครับผม
ครับผม
กำลังจะออกมาจำหน่ายหอบไปหอบมาอยู่แถวนี้ละ
เอาสำหรับคนงบหน่อยจังๆเลยเด้อ
ครับผม
เอาสำหรับคนงบหน่อยจังๆนั่นแหละ
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
เดี๋ยวที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ โอ้ให้สามตัวน้ำงวดดิ
ชุด 3โตครับผม
ฟาดโตมาโหด
7 2 6
โหดแล้วโหดแล้วงวดนี้โหดแล้ว
ตัวเลขมงคลงวดนี้พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนครับผมลอตเตอรี่รัฐบาลไทยสนับสนุนลอตเตอรี่รัฐบาลไทย
ครับ ครับ
7 2 6
726โอ้สวยสวยเลข726
คือเลขออกวันจันทร์ครับผมวันจันทร์คือ
ครับ
เลข2ต้องมาแน่นอน
ครับผม
เวลาย่ามก็คือ
4
4
ครับ
คือผมจะให้เป็นล่างเลยครับผม4เอาไปชุดเดียวเลยครับผม ชุดเดียว ล่าง
ล่างตัวเดียวเลยบ่ได้นี่
ครับผม
โอ้ยคือโหดแท้45
4 5
ปาดโต ล่างให้45ตัวเดียวเลย
นี่คือตัวเลขของอ.ศักดิ์สิทธิ์อ.ศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทยงวดวันที่2
ครับ
พฤษภาคมปี 2565 เลข3ตัว7 2 6ให้ไปตัดเอาเลยครับผมก็ได้ตัดให้ที่นี่เลข3ตัว
อ้าวตัดเนี่ยตัดเนี่ยตัดสิตัดในลักษณะไหนตัดให้นำเนี่ย
ตัวตัดบ่ครับผม
เนี่ยเขียนใส่ทั้งหลังเลขไว้เขียนใส่ทั้งหลังเลข3ตัวไว้ตัดสิตัดในลักษณะไหนเนี่ยเพื่อสิบ่ให้เปลืองเงินหลายนะคันสมมุติว่า3ตัวสิมาตัดนี่ตัดลักษณะใดเนี่ย
ก็ตัดแค่นี้ครับ2 ชุด
ตัดเท่านั้น
7 2 2 6แต่ว่ามันจะแปลกตรงเลข6บางสำนักเขาว่าเป็น9ก็ได้อันนี้เสียอยู่นี่อ.ศักดิ์สิทธิ์นี่เสียอยู่
เอาแล้วในส่วนตัวของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เองมานี่ เลข6นี่สิเป็นเลข9บ่
ตัวผมเป็นได้ครับผมกันกลับหัวก็เป็นเลข9ทันทีเลย
เป็นได้ ก็คือ
นอกจากสี่ขีด
เอาง่ายๆก็คือเป็น2ซื้อ29กันไว้นำ
ถูกต้องครับผมแต่ว่าตัวชุดมากที่สุดก็คือ 72 72
บ่ 72
72เป็น77ก็ได้กับบางท่านเพิ่นบอก
72ตัวดิ เนาะ
ครับผม72ก็14ก็บอกไปคือกะตามสูตรสำนักเพิ่นก็บอกมันก็ได้ครับผมแต่ว่าเฮาเอาง่ายๆงบหน่อยรัฐบาลไทย
โอ้ยอย่าบอกไปหลายเลยต่อไปกำลังปวดหัวแล้วเดี๋ยวนี้
ครับผมงบหน่อยรัฐบาลไทยให้ FC เฮาไปลงทุน พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตคือเก่าครับคือเลขวิ่งคือ2 4 2442จะลงทุนตรงนี้ก็ได้เพราะเป็นหยัง
ครับ อืม
กันว่าง่ายๆตัวเลขมันมีบนบวกล่าง
อืมอืม
ให้เข้าใจคือเป็นเลขมันก็ได้หลายชุด
อ
มันมีบนบวกืล่างตัวนี้เป็นล่างตัวนี้เป็นบนก็ได้
ม อืมอืม ครับ
ถือว่าเป็นเลข3ชุด ตัวนี้เป็นบน
อืม อืม
ตัวนี้ว่าเขาล่างก็ได้
โอ้มัน
มันก็เลยเป็นเลขหลายตัวแต่ว่าที่จริงแล้วมันเป็นเลขชุดเดียวมันมี2รางวัล2 รางวัลตัวท้ายนะครับผม
บ่คง บ่คงที่
มันก็เลยบ่คงที่ตัวเลขมันเกิดน้อยชุดคือจังหลายชุด
เออ อืมอืม
ก็เรียกงบหน่อยรัฐบาลไทยลงทุนลอตเตอรี่
ครับ
สนับสนุนรัฐบาลงวดวันที่2กุมภาพันธ์งวดวันที่2พฤษภาคมปี2565นี่
มักตัวใดเป็นกรณีพิเศษขีดเส้นใต้สีแดงไว้ให้นะครับ
แต่ว่าอันนี้คือเลข แต่ว่ายังได้เป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ครับผมเข้าใจบ่ผมอันนี้คือเลขตามกำลังวันเลขจากอิทธิพลเลขที่กลุ่มเด่นเลขที่จะออกได้ในงวดวันที่2มีนาคมนี้
เอาเอาเอา
พฤษภา
โอ้พฤษภาขอโทษหลายๆครับผมวันที่2พฤษภาคมนี้
อ่า อ่า อ่าบ่ว่าเนี่ยตอนนี้อาจารย์ทักษิณกำลังบอกว่าเลขที่ให้อยู่ตอนนี้นี่คือเป็นเลขกำลังวันซื่อๆยังบ่แม่นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับผม ยังได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังได้เข้ามาต้องยังได้เข้ามาบอก
โอ้ยังไม่ได้มาตอง
ครับผมมันก็ได้เข้ามาสู้เฮามันก็ได้บอกว่า
เออ
ตัวนี้แม่นแท้แน่นอนแต่ว่าเลขชุดนี้มันมาโดยตรง
เอาแล้ว
มาโดยตรงวันที่2 พฤษภาคมนี่มีสิทธิ์มามากเลยครับผมนี่
อ่า เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิมาบ่เดี๋ยวนี้ไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิมาบ่งวดนี้สิมาตาสิมาเน้นบ่บัดนี้
เลขที่ผมให้นี่มีสิทธิ์มามากเลย ก็ต้องรออีกประมาณจากอาทิตย์หนึ่งครับผม
โดยส่วนตัวอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แล้วทุกงวดทุกงวดนี่เพิ่นมาต้องทุกงวดบ่
ถูกต้องครับผมเพิ่นมันจะมาบอกจุงว่า
บ่ โอ้
มันจะเลยหาจุดเด่นได้ง่าย
ครับ
ก็ฟังแต่เสียงก็อศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์จะเบ้าธรรมดาอยู่ครับเดี๋ยวนี้
เออ
ยังอันนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือปู่เฮาเขามาสู้บ่ง่าย
ครับ บ่
เขามาสู้กันมาสู้มันจะเป็นอีกจังนึงตัวเลขใจจีเป็นอีกจังนึงแต่ว่าตัวเลขนี่คือกับคักแล้วครับผมนี่
บ่ โอ้สิ อืม
คือว่าง่ายผมไม่ได้เอาไปเสี่ยงทายน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ่ตรงๆ
ครับ อืมเอาไปเสี่ยงกัน
ตัวเลข ครับผมแต่ว่าผมให้ FC เฮาไปลงทุนก่อนเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่รัฐบาลไทย
อืมครับ
งวดวันที่2พฤษภาคมปี2565นี้รับทรัพย์ทันที
ครับ ครับ
45แต่ว่า5นี่ มาแน่นอน
หามาแน่นอน
ครับผม
มักทั้งบนหรือทั้งล่างล่ะหานะเอาคักๆนะ
ล่าง กันตรงๆก็คือ ล่างแหละครับผมหา
โน
มีสิทธิ์มาล่างมากที่สุด
้
คือ
หานี่มี
ผมให้ตามเลขตามย่ามคือซี
ครับ
ย่ามดีคือซีย่ามดีคือซีย่ามดีคือซีกำลังวันคือ2 งวดก้อนนี่ย่ามเลขกำลังวันบ่มากเกียรก็เลยบ่มากก็เลยเป็น58
ครับผม โอ้ บ่ บ่ โอ้
ครับผม
เอาไง2กับ4เป็นเลขอปพล
ถูกต้องครับผม
อืม
แต่ว่าผมจับให้ชุดเดียวงบหน่อยรัฐบาลให้คือ45
ครับ อ่ะสี่หาหางเดียวก็ถือว่าดีแล้วลงทุนก็ได้ลงทุนบ่หลายถือบ่ถือก็ยามันแล้วเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ลงทุนหลายหางนี่แหละข้อดี
ครับผม ครับ
เนาะ แต่ถ้าชุดทั้งบนนี่ให้ว่า726นี่คันสมมติว่าตัดก็มี72กับ26เท่านั้น
ครับผม
แม่นบ่
ครับ
โอ้ไอ้29นี่อันหนึง
29นี่คือ บางท่าน แต่ว่า จะกลับมาเป็น6ก็ได้เป็น9ก็ได้
โอ้ให้ว่าหมุนหมุนหมุนซะ
ครับแต่ว่าตัวเน้นตัวเน้นก็คือจัง72ได้แหละครับผม
ครับตัวเน้นน่ะเน้นไป72เลย
ครับผมเน้น72
โอ้วันนี้ให้ว่าฟังง่ายแล้วเนาะ
ครับผม
วันนี้72นี่ฟังง่ายแล้วมอนหูแล้วมักขึ้นมากเลข7นะเมื่อคืนฝันดีอยู่ฝันเกี่ยวกับ7นี่ล่ะ แต่ว่าสิมากับเลข2สิมากับเลขใดก็ค่อยพิจารณาอีกทีหนึงคันมากับ6นี่ก็ ว่าไปอีกอย่างหนึงอีกแล้ว เนาะแต่ว่าที่เมื่อคืนนี่ฝันดีฝันผมฝันได้เลข7เมื่อคืนนี่
ครับผม
ฝันเลข7ที่ยังขึ้น มีหยังเพิ่มเติมครับ FC เฮาว่าบัดนี้ คลิปนี้
ก็คือ FC เฮาก็ หลายท่านก็ว่าอยู่อศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์อยากให้ ชุดเดียวไปเลย คือจัง งวด 92แต่ว่างวดวันที่2พฤษภาคมปี2565นี้
ครับ
ผมมั่นใจอยู่45ชุดเดียวให้ FC เฮาไปลงทุนเลยให้ติดตามบุญพารวย
อื ครับผม ครับ ครับ
ไปเรื่อยๆครับผม
ครับผม
ความรับทรัพย์ก่อนตัว FC เฮาได้รับทรัพย์แน่นอนครับผม
ครับผมครับ อ๋อ ชัดเจนเนาะ คลิปนี้ก็ได้ตัวเลขแนวทางฝากตอน FC แล้ว บัดนี้ก็ที่มีเท่านี้ตัวเลขก็ได้เนาะ
ครับผมแต่ว่านอกจากปูสิมาสู้อีก
บัดนี้
ผมสิมั่นใจว่าเลขที่ สี่ตัวใดนี่ชุดที่ให้แต่ว่า
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวเลขที่แน่นอนแล้ว
ครับผม
คือเป็นตัวเลขที่ยืนออกมาเพราะว่าไงเห็นแล้วแต่ว่า
ครับผม
นั่งกับนั่งแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ มาสู้ให้เฮาว่าตัวใดอีกทีนึง
ตัวใดที่มีการเปลี่ยนแปลงไหนบ่เดี๋ยวค่อยติดตามอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับผม
โอ้อะกระทาเบิ้งนะครับพ่อพี่น้องครับโค้งสุดท้ายของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่าสิมีความคืบหน้าจังไดบ่ว่าสิเป็นในส่วนของเลขสัมผัสกับสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย สิมาเป็นตัวเดียวกันบ่ กับตัวที่ให้นี่บ่คือสิมีการเปลี่ยนแปลงหยังบ่ในส่วนตัวเลขเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้เนาะครับเนาะขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์หลายๆครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
สวัสดีคัรั
บ
ับขอบคุณครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ